แน็กเขามาทวงพี่พีทคืนอ่ะ
ที่ไหนคะ
เอาถือไว้เดี๋ยวมันตะกร้าละเมิด นี่ไงเขาส่งคนมาทวงพี่พีทไปอ่ะชาพีทอ่ะ ไปนอนที่นู่นได้ละ หึ
เดี๋ยวเราไปเดินกันแต่ว่าทางทีมถ่ายรูปก่อนนี่
ชาพีทอ่ะ
ทุกคน
ชาพีทเนี่ย
แปะลงมาลงมากัน
ฮะ
ลงมากัน
เจแน็กสวยมากเขาบอก
ใช่หรอวันนี้หรอ
อืม
จะบอกว่า
เจแน็ก พาดูหุ่นยนต์เลยเหรอคุณน้า นี่ไง
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเราทำกิจกรรมเราให้ครบก่อนครับจะถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จ ใช่ไหม เดี๋ยว
หนาวอ่ะ
เพราะว่าผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปผมต้องเอาตะกร้าออก เนาะ
เขาต้องเซ็น
ไม่นี่
หรอเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ไปอะไรนะ
หิ้วไปได้นี่
ผมปักทิ้งไว้ให้แต่ว่าเดี๋ยวจะถือไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราทำ
ไม่แล้วพี่พีก็แบกนั่นน่ะอันนั้นไป
ใช่พี่พีต้องถือ
แก้มมินแอนชาพีท
เพราะพี่พีเป็น
ถ้าคิว ถ้าคิวสนับสนุนพี่พี่ก็จะเข้าข้างคิวแต่ถ้าคิวไม่สนับสนุนพี่ต่อไปเราก็ไม่ต้องเข้าข้างกัน
จริงพี่พีไม่ดี
หนักเนาะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่มีแรงบริหารงาน
จริงๆอันเนี้ยครับจะเป็นไซส์ช่วงคริสต์มาสนะครับใครจะเอาไปกินไซส์นี้กินได้ทั้งปีเลยนะ เดี๋ยวรอรอคริสต์มาสปีนี้นะเดี๋ยวจะทำไซส์นี้ออกมา
แก้มมินก็มา
กาลี
เดี๋ยวเรานี่ก่อน มีงานเอกสารค่ะเดี๋ยวพี่จุ๋ม
มาถือกล้องให้
พี่พี่จุ๋ม ไลฟ์ไปก่อน
มาอยู่กับพี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นข้างนอกแต่ว่า
แวะมาขอใจมึงค่ะ
รีบซื้อรีบจ่ายนะคะทุกคน
อ่าฮะ
ชา
ชาพี
ชาลินชา
แก้มมิน
ชาที่ดีชาที่ดี
อะไรเนี่ย กาบุ๋ม
ครับผม
แก้มกา ให้เรียกต่อไปของหนูขอ เออขอเป็นแก้มกาได้ไหมคะ แก้มกากับชาพีท
ชาพีชเขาบอก
โอเคเดี๋ยว
ทีมแก้มกาและชาพีชเอ้ยก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แก้มกาแก้มกาตลกออก
เข้าอยู่นะ
แก้มกา
จริงๆเวลาไลฟ์เป็นคู่เงี้ยทีมแก้มกาและชาพีช
อ่ะปั้งให้พี่จุ๋มเดินแบบก่อนเดี๋ยว
ฮะ
ไม่ ไม่เดินแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูป
เราไม่พูดเยอะ เธอดูพี่จุ๋มแล้วเธอกดตัก ไหนลองให้พี่เขาอุ้มสิ ถ้าพี่เขาอุ้มเป็ดแล้วเขาจะร้องไหม
อุ้มแมวได้ไหมคะ
ได้นะ
แอบเก็บกา
ลองสิ
แต่เห็นเขาบอกว่า
ให้พี่เขาอุ้มสิ
เป็ดอาจจะชอบ
ไม่เพราะว่าจะได้เปลี่ยนเลยไหมครับ
อุ้ย
เฮ้ย ดูน่ากลัวอะ
ไม่ได้งั้นฝากไว้ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย